<laughs> ไปไปยายไปเลยก่อนได้เป็นวิดีโอ อันนี้ท่านอบตหนุ่มเพิ่นได้กำลังยก ของพี่น้องยกล่างพญานาคเก็บไปเก็บเมียนที่เคยเก็บไว้ที่เหมาะสมเนาะครับเนาะ อันนี้พระคุณเจ้ากำลังเปลี่ยนผ้าครับผมกำลังเปลี่ยนผ้า
แก้ผ่ากระทายที่ติดไปทาย
<laughs> อันนี้มาหมองเก็บพี่น้องเก็บที่เหมาะสม หมองเก็บของ นี่อบตหนุ่มรูปหล่อสองสามสมัยได้พี่น้องอบตเฮ้าครับผม มีอาสานะครับคุณมากครับ นี่มี อันนี้คณะกรรมการพี่น้องผู้ทรงคุณวุฒิอีกผู้หนึ่ง โอ้มองตั้ง เออมันจะเข้ากัน คือว่าละมันต้องเข้ากันได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับผม ขอบคุณครับฟังเจ้าเพิ่นกำลังเปลี่ยนผ้าหลังจากหดแล้ว เปลี่ยนผ้าใหม่ชุดใหม่เนาะพี่น้อง เปลี่ยนผ้าใหม่ชุดใหม่ นะครับมีสองรูปเนาะครับผม สาธุสาธุ